น่าจะแกว่ง โดนหลอกซื้อ ถ้าแกว่งต้อง เล็งเฉียงเฉียงมาทางกล่อง ต้องใส่เยอะเลย
อื้อหือ อ้าวพี่ศักดิ์
อ่ะเดี๋ยวพี่หยิบมาให้ดูหนูไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ ใช่ไหม โมเลนแบร์
โอ้โหเข้าในอีกแล้ว
นี่เหรอ อ๋ออันนี้
อื้อหือเกือบ
ได้ยังครับยังแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเป็นไง ยังไม่ตาย <laughs> ได้แล้วโถพี่ศักดิ์นี่ เอ๊ะ โอ้สวัสดีทั้งร้อยท่านด้วยนะครับ โอ้ย
อุ้ยคนดูเยอะจัง
ห้า กี่เทา หนึ่งม่วงพอพี่ หนึ่งม่วงแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
สี่ตัวแล้วนะ
โอ๊ย ว้าวเลย โหพี่ศักดิ์ล่อว่ะ ผมคุยกับพี่อะผมคิดไม่ได้เลย ฮึบ อือหือเรียบร้อยไปเลย โอ้โหเหมือนจะมา
เขาบอก เขาถ้าแกว่งให้เขาซอกคอดึงได้
แฮ่เรียบร้อย ปิดจ็อบปิดจ็อบ ปกติหนึ่งม่วงผมหมดร้านเฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปดู ว่าหนึ่งม่วงพี่หมดร้านจริงเปล่า
ส่วนร้านนี่ลงตัวเดียว
อ้าย หัวร้อนเลย อือหือไม่มา สับซ้ายสับขวา อ่าเรียบร้อยเข้ามุมแล้ว ร้านไก่ปิ้ง แหม
โอ้โห
โอ้โหปีนอีก เหลี่ยมยังได้อยู่
ไม่ใช่แบรนด์เหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
จาน จาน
ไม่รู้อ่ะพี่เขาออกเมื่อไหร่ผมเสียบอ่ะ <laughs> แอบส่องดูครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ มัวจะส่องเขาครับ โอ้ย โอ้โหเกือบ อ้าวผมไม่เถียง <laughs> นะแต่ผมก็ได้อ่ะ อือหือตูดแม่งติด โอ้โหสะบัดอีก ฮึบ โอ้โหกลับที่เลย ถ่ายพี่เขาดีกาแม่ นี่เป็นไงได้หนึ่ง สวัสดีครับพี่บอยนี่ มาร้านสาขาสองของตาอิงครับนี่
โอ้จริงเหรอ
พี่ต้องมาแล้วพี่สาขาสองตาอิง
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าบัดดี้แลนด์ตั้งง่ายนะ
โอ้โหเข้ามุมอ่ะ เห็นเขาเล่นเห็นเขาเล่น ไม่รู้เราเสียบก่อน
ปักหมุดไว้ก่อน
แต่อิงเขาลงแคร์แบร์ด้วยนะพี่ ตู้ใหญ่มีหนึ่งสองสามพี่ ส่วนตู้เล็กมี จะเรียกว่าหนึ่งตู้ <laughs> หรือว่าสี่ตู้ดีอะพี่
ยากขึ้นมานิดนึง ก็มีอย่างง่าย อ๋อลากเนาะลากมานั่งแล้วก็ยก
นี่
โลตัสตลาด เออ ตัดโลตัสตลาด
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่พี่
เออ
Care Bear ตาอิงเล่นง่าย
ที่เขาบอกง่าย Care Bear ก็ง่ายนะ Care Bear เป็น
อี
ผมไม่ถนัดตู้ผมอะเล่นยาก พี่ไปลองนี่ดิบิ๊กซีเพชรเกษมอ่ะที่ไปตู้ข้างนอก
อ่า
แค่ไปเข้าท่าเดินอ่ะ ผมได้มาสองร้อยเอามาสามตัว ตู้
เรียบร้อย
ไม่ใช่ตู้ตู้ริมถนนนะครับที่เป็นตลาด
อ่าได้ Care Bear ครับ
ผมได้มาสองร้อยเอามาสามตัว
เฮ้ยติดใจพี่ต่อต่อ
เฮ้ยตัวนี้เหวี่ยงดูง่ายยังอ่ะ
อยู่ตรงศาลายาครับอยู่ตรงเอ่อตลาดเมืองนอกครับ
อ่ะเซียนมาเต็มแล้ว กูมาร์เก็ต
ใช่ป่ะ
กูมาร์เก็ตเมืองนอกคนละที่
อ้าวเหรอ บอกตลาดผิดครับ <laughs> ไปหากันเอง
เดี๋ยว เรา เดี๋ยวเสื้อสีแล้ว แม่ไม่ได้มาบ่อย ผมว่ายากแต่เรายากเรา
ว้ายพอก่อนพอก่อน
เจ็บที่ก็บิน
อ่าแล้วมีตัวนี้ครับตัวนี้ผมไม่รู้จักครับผมไม่เล่น นี่
มีหลายตัวที่อยาก
เล่นตัวควงบ้าง
ใช่ใช่ตัวนี้รู้สึกขาโอเคแล้ว ว่าที่ ที่แอนดี้นครปฐม ผมเป็นรุ่นน้องไอ้แท็บเหมือนกันแต่ตั้งขาคือแบบ
ลึบนี่
ตีน้อยนครปฐมไปแล้ว โอ้โหตู้แกแบะ ขาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แต่ซ้ายขวานี่คือแบบ เก็บไม่ได้ ที่นั่นก็ไปก่อน หลังๆยากเดี๋ยวเสร็จ
อ่าเรียบร้อย
เคยไปว่าพนักงานอยู่หัวหน้ามึงตั้งง่ายกับคุณเลยมึงเป็นใครเดี๋ยวตั้งตัวยากเลย
ฮึบ เอ้า อะไรเนี่ย อ่า ง่าย
อันนี้ก็ยกตู้จากที่โน่นมาครับ
ก็ได้ดิพี่ง่ายก็ได้ไง อ่ะ ง่ายเราก็เอา
เสียงช่วงเด็ก อ๋อเพราะว่า
ขอลอยสักเหรียญ
เคยเล่นแล้วเนี่ย เป็นไรเล่นเลย
เจ้ารวยหวย <laughs> ไม่ ถูกถูกกินสิครับ
จริงๆร้านผมต้องอยู่ตรงนู้น ติดต่อมาพร้อมกันร้านเจ้าของเจ้าของโครงการเข้าใจผิด
เฮ้ย
เขาเลยได้ไปก่อน
ว้าจบข่าว
ตู้แชร์แล้ว
นี่
ก่อนหน้านี้ตู้นะเข้าข้างแล้วเจอ ตอนนั้นผมไปเล่นมา ได้มา
ฮึบ
เจ็ดแปดตัว
ฮึบนี่หนึ่งเหรียญ
แต่ที่ แข่งได้
โอ๊ย กดเร็วไป
ขาใช่ไหม แข่งได้คือขามันลงขา แข่งไม่ได้คืออะไร
พวงกุญแจไอเต็ม รอลงอยู่ครับ แต่อิงบอกต้องเอาไอ้ตัวนี้ให้หมดก่อน
อ่า
เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว
เราน่าจะต้องแข่งออก
เย้
อุ้ยจานเกียร์ตั้งขา
คีบที่ ร้านติดคีบสาขาสองสามสี่ห้า
ขอบคุณนะครับ
<laughs> หอไม่แล้วครับฟุกครับ <laughs> ผมไม่เก่งหรอก นี่เจ้าของร้านเขาตั้งขาครับ ดูครับเขาตั้ง ฮึบ ห้าสองครั้ง โอ้ยตายเดี๋ยวครับเจ้าของร้านตั้งยัง
ผมเล่นบัวไม่เป็นน่ะ
ตั้งเดี๋ยวเจ้าของร้านตั้งยังไม่ออกเลยเป็นไง แต่ผมเล่นได้อ่ะ <laughs> เราขิงเจ้าของร้านครับ
จะเล่นตัวนู้น ผมเล่นไม่เป็นตู้วงอ่ะ
นี่ โธ่ <laughs>
ลงแล้วนะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ช่วยด้วย ติดข้างหมดแล้ว ตุ๊กตาติดข้างเราสามารถเรียกให้เขามาช่วยจัดได้นะครับถ้าไม่มาเราประจานครับ เราใช้สื่อในการกดดันครับ <laughs> แถวไหนคะ ที่นี่ตลาดอะไรนะ
กรุ๊ป กรุ๊ป
ซุป
กรุ๊ป
ตลาดกรุ๊ปอยู่ตรงศาลายาครับ
ซอยตั้ง
ซอยตั้งศิลป์ครับ
ไม่ใช่เมืองนอกนะ
อ่าเมืองเมืองนอกอยู่อีกฝั่งครับ
เนี่ยมาเมืองนอกเฉยเลย
<laughs> ผมติดใจเมืองนอกอะครับ
เมืองนอกมีอะไรนะ
นั่นน่ะดิ
เมืองนอกมีอะไรนะ
ปึ๊บ
เริ่มจากจำเคเบิลยัง
อี เกือบแล้วเกือบแล้ว เหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้าย
อ้าว
จะมาไหม ว้าไม่มา เอ้วันนี้ครับ งบหนึ่งม่วงเรา
โอ้โหแค่แบกก็คุ้มแล้ว
Care Bear หนึ่งตัว อ้าวล่วงไปแล้วกี่ตัวเอ่ย มีได้พวงสองนะครับแมวหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก
เล่นตัวบน
แล้วก็ Care Bear อีกหนึ่งตัวเป็นเจ็ดครับ โอ้วันนี้ถือว่าคุ้มครับ หนึ่งม่วงครับหนึ่งม่วง แหมอยู่ที่ นี่ครับชื่อร้านครับ Tid-Keep ครับ อยู่ตรงศาลายาครับนี่มันเป็นตลาดเลยครับ อืมมีของกินเยอะแยะครับ อ่า มาที่นี่ครับเจ้าของร้านหล่อๆเนี่ยครับเขาจะเฝ้าครับ เนี่ยมีลูกค้าเล่นอยู่นะครับ Care Bear ขายไหม <laughs> จานเข้าทำไมจาน นี่ อ่าก่อนไปครับ เรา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 แอบครับเราไม่ขออนุญาตครับเราขอเราขอแอบถ่าย เฮ้ยพี่เกือบแล้ว <laughs> เจ้าของร้านหล่อจัง หล่อตรงไหนอ่ะพี่ดูดีๆพี่จมูกทำมาตาก็ทำปากก็ทำน่ะ
รวย รวยเกิน
แหมดูเห็นป่ะพอชมว่าหล่อละยืนเก๊กเลยเจ้าของร้าน
แบนได้ปะ
<laughs> นี่ครับอยู่ร้าน Tid-Keep ใครอยู่ใกล้ๆศาลายามาได้ครับ อ่าส่วนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เล่นตัวไหนก็ได้ครับ